มาเลยมาเลยนะฟ้าถ่ายวิดีโออยู่ บ๊ายบา
คุณทีคะ
ย
นี่เราต้องมายืนแก่วรอแบบนี้ทั้งวันเลยเหรอคะ
เลี้ยงเด็กมันก็แบบนี้แหละค่ะถ้าเกิดว่าแค่นี้ไม่ไหวเนี่ย ก็น่าจะยอมรับว่าตัวเองไม่เหมาะที่จะมีลูก ตะวัน
ก็มันน่าเบื่อนี่คะ นี่คุณทีเราไปหาอะไรทำฆ่าเวลาดีกว่านะคะ เฮ้ยเครื่องเล่นตรงโน้นน่ะน่าเล่นจังเลยค่ะ ไปเล่นกันนะมานะ
ทนาย ผมฝากดูลูกด้วยเดี๋ยวผมมา
ได้ครับ
คุณทนายคะ
ครับ
เห็นแบบนี้เนี่ยยังจะสนับสนุนให้เขาเลี้ยงหลานฉันอยู่เหรอคะ ตะวัน ไงลูกประวานสนุกไหม
สนุกครับ
อยากเล่นอะไรอีกไหมลูกเดี๋ยวพ่อพาไปเล่น
พ่ออยากเล่นอันนี้ครับ
อุ้ยไม่เอาหรอกค่ะคนเยอะขนาดนี้ขี้เกียจต่อแถวเล่นอย่างอื่นเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เฮ้ยไปถามคนในแถวนี้ว่ามีใครให้เราลัดคิวไหมเท่าไหร่ฉันก็ยอมจ่ายนะลูกฉันจะได้ไม่ต้องรอ
ครับนาย
นี่คุณ เด็กตัวแค่นี้ยังเล่นไม่ได้หรอกส่วนสูงยังไม่ถึง แล้วเนี่ยก็สอนลูกให้เสียนิสัย ประวานครับถ้าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้จักรอถ้าประวานอยากเล่นเครื่องเล่นเนี้ยประวานก็ต้องรอประวานรอได้ไหม
ปาวานรอได้ครับแต่ว่าปาวานหิวน้ำ
งั้นเดี๋ยวนะฟ้าไปซื้อน้ำให้แล้วประวานรอนะฟ้าตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อคิวเล่นกันนะครับ โอเค
นี่ ประวาน พ่อว่าเราไม่ต้องรอหรอกนะไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า อะไรดี เฮ้ยบ้านผีสิงดีกว่าสนุกกว่าตั้งเยอะ
ที่รัก
แล้วน้าฟ้าล่ะครับ
ปล่อยให้เขารอข้างนอกนี่แหละลูกรอกันไปรอกันมาเดี๋ยวคิวยาวนะเราไปเล่นกันก่อนดีกว่าไปกับพ่อไป
BUGABOOTV_PREMIUM